โอเคถึงห้าสิบทีพี ฮัลโหลแด โอ้ย ดูดจริงได้แล้วทางขวา ยิงใหม่ละ ไม่ใช่ เอฟ วี ไปเนี่ย แกล้งตายใช่ไหมเนี่ยฮะ ฮะ โอเครอบนี้ตายจริง
Hi.
<laughs> โอ้โห แบงแบง โอ้ยเชีย บูลลี่มันบูลลี่มันบูลลี่ บูลลี่บูลลี่ เอ โอ้ ไปก่อนเลยชลีแดดโอ้ เออต้องแบบนี้สิ ไอ เอ็น จี โอ้แต่โฮลีแฮะ ตรงนี้มันจีหนึ่งแปดสามได้เลยฮะตรงนี้ ไหนลองดูสิ โอเคได้ โดนปะโหลด โดนไปโอ้โหแรงอะนั่น โอเค โอ้ผมเทตายเอ้ยยังไม่ตายนี่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ว้าว โอเคตุย โอ้ชลีแดดโอ้ไม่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  โอเค เฮ้ย ตายเลยเนี่ยบอย เฮ้ยโอ้ยแล้วไอ้นั่นไอ้นั่นนั่นนั่นโอเคโอเคตาย โอ้ สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรม ลงกระสุนแบบพิเศษเพื่อคุณโดยเฉพาะครับ มาครับมาสู้กันไหมครับมาวัดกันไหมครับ <laughs> ตุย โอเคฮะผมตายใจเนี่ยแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ ก็ดีไงล่ะ พุ่งเข้าให้ <laughs> มา แบง แบง โอ้ย ฮะบลา แป้งก็ให้ โดน เดี๋ยวนะ โดน โอ้ยตาลีเนียม หูได้โดนเลยนะ โอ้ ไม่รู้ใครวางยาผมอีกแล้ว อู้ โอ้ใครยิงมาโอ้ตีห้าเจ็ด ตาลีเนียมบอย โอ้ตาลีเนียมบอย โอเคตุย โอเค double ตุย แล้วโอ้โห โอ้ไม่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 วิ่ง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 เลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย โอ้โห สวัสดีสิ โอเค โอเค นั่นแหละคือชะตากรรมของเรียพาดหนึ่ง โอเค ไอ้เจ็ดด้านหลังพวก โดนไปหกร้อย โอเคโอเคมันมันแกล้งตาย ดันดีกว่าพวก ไม่งั้นโดนด้านหลังเล่นแน่
Okay.
แล้วก็ตายไปอีกร้อย อ่า เอาล่ะในเวลาทำคิวบูสเตอร์ แปะเข้าให้เกือบตาย โอเค อู้หู โอเค
<laughs> Yeah, boy.
จะสวนคู่ซะหน่อยไหมล่ะ โอ้เป้าอย่างกับเนปจูน โอ้โห โอ้โห โอเคได้แหละ นั่นแหละเรียบร้อย <laughs> อู้ damage หนึ่งหมื่น โอเคอะนี่แหละฮะ ไอ เอส พี ผมขอบคุณที่ตามรับชมฮะโอเคบ๊ายบายเย้